ดีครับ วันนี้เราจะมาทำบอนไซแบบจิ๋วกันนะครับ ใช้นี่ ต้นกวักมรกตต้นนี้ จริงมันสวยนะครับ แต่ว่ามันโดนฝนแล้วมัน ใบมันเหมือนมัน ใบมันจะเสีย แต่นี่ทำเป็นตัวอย่างดูเฉยๆครับ มันจะทำแบบนี้ นี่กระถางก็ไม่มีนะครับ นี่ใช้ของเล่นลูกมาทำก่อน เราจะทำแบบนี้ ถ้ามีกระถางเล็กๆกระถางเล็กๆ แล้วก็ รอให้อันนี้ได้สัก ต้นกวักมรกตได้สัก เดือนหนึ่งหัวมันจะโตกว่านี้ อันนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ผมปักไว้ ประมาณ2 อาทิตย์กว่าๆหรือว่าเดือนผมก็จำไม่ได้ แต่ว่าให้สักเดือน2 เดือนให้หัวมันโตกว่านี้ อันนี้หัวมันเล็กอยู่ มันจะสวยนะครับ แล้วก็ทำกระถางเล็กๆทำบอนไซแบบกระถางเล็กๆเอาไว้ประดับ ตั้งโชว์ตามโต๊ะก็ได้ โต๊ะทำงานอะไรไม่ตั้งไว้ ต้องเลือกใบที่มันอ่อนๆใบมันแก่ๆธรรมดาอันนี้ใบมัน เริ่มจะสุกแล้วครับใบมัน จะหล่นจากต้นแล้ว ครับ เสร็จแล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ผมทดลองให้ดูเป็นโมเดลครับ ผมว่าถ้ามีกระถางเล็กๆสวยๆ แล้วก็ตรงถ้ามีหัวอันนี้ ตรงหัวมันโตกว่านี้อีกนิดนึง แล้วก็ใบก็เลือกใบที่มันสวยๆหน่อย อันนี้ใบนี้มันแก่เกินแล้วต้องเลือกใบที่มันแก่เขียวๆสวยๆหน่อย ผมว่าทำแบบนี้มันก็สวยดีมันก็กลายเป็น บอนไซเล็กๆ กวักมรกตตั้งโชว์บนโต๊ะทำงานได้อยู่ อันนี้ทำเป็นโมเดลนะฮะทำให้ดูก่อน เดี๋ยวของจริงเดี๋ยวค่อยเริ่มทำมันสั่งกระถางไว้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีกระถางแล้วก็ อันนี้มันยังเล็กเกินหัวมันต้องรอยมันโตกว่านี้ก่อน เนี่ยกำลังปักกิ่งใหม่อยู่ สำหรับเพื่อนๆครับ จะลองทำก็เนี่ยครับหาใบมันหาง่ายครับใบกวักมรกตเอามาปักดูปักสัก2 เดือนแล้วค่อยขุดมามันหัวมันน่าจะโตกว่านี้ เลือกใบที่มันไม่ต้องแก่เยอะนะครับ ถ้าแก่เยอะมันก็สภาพจะเป็นแบบเนี้ย อันนี้ใบมันแก่เกิน โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้ครับผม